สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับก็พบกันใน duscore.net แอปโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore นะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะไปวิเคราะห์ในคู่ของบาเยิร์นนะครับพบกับไอทัชแฟรงก์เฟิร์ตนะครับผมเดี๋ยวเรามากรอกสถิติ5นัดหลังสุดนะครับที่ทำได้กันนะครับผม สำหรับบาเยิร์นนะครับเป็นเจ้าบ้านนะครับวันนี้ก็ทำได้14ประตูใน5นัดหลังสุดนะครับส่วนแฟรงก์เฟิร์ตนะครับผมทำได้12ประตูนะครับส่วนอันดับกับคะแนนนะครับก็ บาเยิร์นอันดับ1นะครับคะแนน36นะครับผมโอเคแฟรงก์เฟิร์ตอันดับ4นะครับคะแนน31นะครับ เรียบร้อยครับผมวันนี้ก็เป็นทางของทีมเจ้าบ้านนะครับเป็นทางของบาเยิร์นมิวนิกนะครับต่อที่ 1.5 นะครับผมลูกครึ่งนะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำนะครับ3ลูกครึ่งนะครับผมเรียบร้อยครับวิเคราะห์เลย สำหรับผลการคำนวณคู่บาเยิร์นนะครับพบกับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยก็จะมีโอกาสสกอร์สูง 85% เลยนะครับโปรแกรมแนะนำให้เล่นสูงแรกแล้วก็เล่นสูงเต็มเวลานะครับส่วนโอกาสชนะนะครับก็เป็นทางของบาเยิร์นนะครับทีมเจ้าบ้านมีอยู่ 51% นะครับส่วนทีมเยือนแฟรงก์เฟิร์ตมีอยู่ 44% นะครับก็ห่างกันมากพอสมควรเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เป็นทางของบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมเจ้าบ้านต่อที่ลูกครึ่งนะครับก็ไปเล่นได้นะครับผมว่าบาเยิร์นเอาชนะได้นะครับ1เม็ดมาแน่นะครับผมแค่ต้องรอเม็ด2นะครับโอเคหรือถ้าไม่แน่ใจนะครับผมวันนี้ก็ไปสูงแรกก็ได้นะครับมีโอกาสสูงแรกแล้วก็สูงเต็มเวลานะครับไปได้นะครับวันนี้โอเคนะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับใครที่สนใจอยากได้โปรแกรมก็ติดต่อเข้ามาขอรับได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปได้ฟรีเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ